ภัณฑ์ที่รักษาโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทนะคะ วันนี้ค่ะหนิงพาทุกคนนะคะมาพบกับคุณแอดค่ะ ที่เป็นลูกค้าที่หนิงดูแลอยู่ตั้งแต่แรกเลยค่ะ ตอนเริ่มแรกคุณแอดมีอาการยังไงคะขอให้เล่าให้ท่านผู้ชมฟังได้หน่อยค่ะ
ช่วงแรกนะคะ ก็จะปวดเอวเป็นหายๆค่ะ แล้วหลังจากนั้นก็ร้าวสะโพกลงขาแล้วก็ ชาปลายเท้าเลยค่ะ
ค่ะต้องถามก่อนว่าตอนที่มีอาการแบบนี้ค่ะ ตอนเริ่มต้นนะคะ รักษาด้วยวิธีไหนอยู่บ้างคะ
ก็จะทานยาแก้ปวดอยู่ค่ะ แล้วก็ไปนวดบ้าง แต่ก็ดีเป็นแบบดีแป๊บเดียวอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็กลับมาเป็นอีกอะค่ะ
อ๋อค่ะ ค่ะต้องบอกแบบนี้ค่ะวันนั้นค่ะที่หนิงได้เจอคุณแอดค่ะหนิงแนะนำให้คุณแอดนะคะได้ทานผลิตภัณฑ์2ตัวนี้ก็คือตัวแรกอะค่ะจะช่วยเสริมสร้างตัวกระดูกอ่อนให้เกิดขึ้นมาใหม่นะคะ ส่วนอีกหนึ่งตัวค่ะไปช่วยเสริมสร้างเส้นประสาทที่ถูกกดทับจนมีอาการปวดชาร้าวอะค่ะ หลังจากที่คุณแอดได้ทานผลิตภัณฑ์2ตัวนี้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ช่วงแรกก็คือต้องคือช่วงแรกก็ดีขึ้นแบบไม่ได้เต็มร้อยนะคะ แต่ว่าดีขึ้นสักประมาณ 50%
ค่ะ
ประมาณทานสักพักหนึ่งนะคะ แล้วหลังจากนั้นพอทานต่อเนื่องอาการเริ่มหายแล้วก็อาการชาก็ลดลงค่ะ
ทานนานไหมคะบอกท่านผู้ชมนิดนึง
ประมาณเดือนหนึ่งค่ะ
อ๋อประมาณเดือนนึงนะคะ
เดือนหนึ่งดีขึ้นเลยค่ะ
อาการปวดอาการชานะคะดีขึ้นค่ะอยากให้คุณแอดฝากอะไรกับเพจนี้ให้หนิงหน่อยค่ะ
ใช่ค่ะ ก็คือถ้าท่านใดนะคะ ถ้ามีอาการอย่างแบบปวดเอวให้เป็นหายเนี่ยแนะนำเลยนะคะอย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ ต้องรีบเลยค่ะรีบดูแลไม่งั้นอ่ะ เราจะมีอาการแบบร้าวลงขาแล้วจะลำบากในการใช้ชีวิตนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ยิ่งชาปลายเท้าด้วยยิ่งแบบลำบากมากเลยค่ะทำงานไปแล้วก็ปวดไปมันไม่คุ้มในการใช้ชีวิตนะคะ
วันนี้นะคะคุณแอดไม่ใช่หน้าม้านะคะแต่เป็นลูกค้าจริงๆจากเพจนะคะยังไงนะคะถ้าใครสนใจหรือมีอาการปวดร้าวชาลงขาหรือเป็นโรคหมอนรองกระดูกติดต่อเข้ามาที่เพจนี้นะคะมารับคำปรึกษาจากหนิงได้ตรงโดยตรงค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ